เราไปดูฮะเมื่อวานที่ติดกันไว้อยู่ค้างกันอยู่
เมื่อวานนี้ที่เราค้างกันไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของบอกว่า มาคุยกับเรื่องของ ปารีณาหน่อยเพราะว่ามีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของที่ของปารีณาเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่
ครับ อืม
สำนักงานปปชเนี่ยนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีการรายงานอัปเดตกันขึ้นมาก็คือนายนิวัฒน์ชัยนะคะ เกษมมงคล
อืม
ซึ่งเป็นรองเลขาธิการของปปชแล้วยังเป็นโฆษกของปปชด้วย
ครับ
นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยออกมาพูดไว้อย่างนี้บอกว่ากล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีการครอบครองที่ดินของพทบ5นะคะ
อืม
พบท5ของปารีณานะคะ
พบท 5
ซึ่งบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่มีระยะเวลายาวนานถึง20 ปีท่านผู้ชม
ครับ
จะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบส่วนการตรวจสอบจริยธรรมของปารีณานั้นขณะนี้มีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนรายละเอียดแล้ว แล้วก็จะต้องเชิญปารีณาเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามาสอบจริยธรรมนะคะขณะนี้เนี่ยมีการตั้งอนุกรรมการเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็บอกในฐานะผู้ถูกกล่าวหามาให้ถ้อยคำกับปปชอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันกรณีการตรวจสอบการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก็ยังอยู่การแสวงหาข้อเท็จจริง
อืมอืม
นะ ยังอยู่การแสวงหาข้อเท็จจริงท่านผู้ชมคิดอย่างไรนะคะซึ่งทั้งหมดทุกสำนวนทางปปชยืนยันดำเนินการตามขั้นตอน
ครับ
ไม่มีการดึงเรื่อง
ครับ
นะแล้วก็เร่งรัดโดยตลอดเนื่องจากเข้าใจดีว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน
ครับผม
ทีนี้ในขณะเดียวกันนะก็ย้อนถามกลับไปที่ปปชว่าโอ้โห ทั้งในโลกออนไลน์มาดูโลกออนไลน์ก็ได้
อืม
คุณวีระสมความคิดเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้แล้วคนที่ชี้ชัดคนมาคนแรกเนี่ยคือใคร
ครับ ใครครับ
คนที่ คุณอะไรเรืองไกร
อืม
ทำไมไม่ขอข้อมูลจากสองคนนี้ถ้าท่านบอกว่าท่านยังอยู่ในช่วงของการค้นหาข้อมูล
ครับ
แล้วประชาชนเนี่ยเชื่อไหม ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่อะไรนะเขาบอกว่ายังอยู่การแสวงหาข้อเท็จจริงโอ้โหคดีของปารีณากี่เดือนแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดังที่สุดเลยในช่วงตรงนี้และสาธารณชนก็ให้ความสนใจไม่สุดแต่ปปชบอกว่าอยู่ในช่วงของการแสวงหาข้อมูล
อืม ใช่ครับ คือวันนี้ก็บอก
จะแสวงหาอีกนานไหม
คือถ้าแสวงหาต้องไปที่อำเภอแสวงหานะฮะอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแล้วไปแสวงหาได้
ค่ะ
นั่นเป็นอำเภอฮะแต่คดีมันไม่ต้องไปแสวงหาหรอกครับคือวันนี้มันชัดเจนหมดแล้วอะ
แล้วบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
ไม่มีการดึงเรื่อง
แล้วฮะ
ประชาชนเชื่อไหม
ถ้าไม่ดึงเรื่องเหรอถามจริงๆครับไปสาบานวัดพระแก้วกันไหม
เชื่อไหม
เอาไหมฮะ คือเราต้องไปสาบานวัดพระแก้วกันไหมล่ะงานนี้มันต้องเอาสาบานวัดพระแก้วฮะเพราะวันนี้เชื่อผู้ใหญ่เชื่อยาก
โอ้โห
กับกรอกฮะเด็กเลี้ยงแกะว่าอย่างนั้นวันหนึ่งพูดอย่างวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอย่างฮะ
นี่ขนาดไม่ดึงเรื่องผ่านมากี่เดือนแล้ว
งานนี้กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันไปหมดแล้วฮะคือไม่เข้าใจฮะจะไปปกป้องคนผิดไปได้ยังไง
แก เพื่ออะไร
ผมถามคนทั้งประเทศนะ
ค่ะ
กรณีของปารีณาไกรคุปเนี่ยที่บุกรุกป่าสงวนเนี่ย สุดท้ายชี้ชัดกันแล้วครับอธิบดีกรมป่าไม้ก็ชี้ชัด
ค่ะ
ที่พบท.5เขาก็บอกกันอยู่แล้ว คือหลักการทั่วไปคนทั้งประเทศเขาเห็นกันชัดๆอยู่แล้วอะ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลเนี่ย คือเหมือนทำเอาหูไปลาตาเอาหูไปนาตาไปไล่
อย่างเรื่องสอง
ดึงเชงดึงไว้ดึงไว้ยืดเยื้อกันอยู่เนี่ย
และคิดดูนะท่านผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยถามว่าเจ้าตัวเนี่ยปารีณาให้ความร่วมมือไหมไม่เคยให้ความร่วมมือเหมือนกับที่ตัวเองเนี่ยได้โพสต์เขาเรียกว่าเหน็บไปคนนั้นว่าคนนี้ไอ้เรื่องนี้นะตัวเองยังให้ความใส่ใจมากกว่าแต่ถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกปารีณาไปชี้รังวัดไปอะไรปารีณาเคยไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวไหม
ไม่เคยไปแต่
ผิดกันกับแม่ของคุณธนาธรไหม
แม่คุณธนาธรนี่พอเรียกปั๊บไปเลย
วันรุ่งขึ้น เท่านั้นเอง
ไปซ้ำอีกยังไปเลยฮะ
ใช่
แล้วผมไม่เข้าใจฮะทำไมถ้าทำอย่างนี้เนี่ยหลักนิติรัฐหลักจริยธรรมคุณธรรมมันไม่มีเลยเหรอฮะ ขอโทษนะฮะ ที่เวลาชาวบ้านเข้าไปเก็บนี่โดนจับหมดนะ คุณไม่เอาบรรทัดฐานอะไรกันเลยฮะตอนนี้ ดูดิฮะ ทุกอย่างเนี่ยเห็น ลงเอยกันหมดจนเขาแบ่งกันรู้แล้วละ
เอ๊ะพี่ชัด
ว่าถ้าเกิดเป็นพวกซีกรัฐบาลอย่าเพิ่งแต่ถ้าไม่ใช่ซีกรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านฟันเข้าไปอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
และเห็นปปช.บอกว่าเนี่ยเขามีระยะเวลาครอบครองมายาวนานถึง20 ปี20 ปีเนี่ยมันก็คงจะต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขา
ไอ้ไม่เกี่ยวหรอกครับจะกี่ปี20 ปีหรือ100 ปีก็ได้
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ย
ถ้ามันเป็นที่ป่าสงวนหรือมันเป็นที่ที่ผิดกฎหมาย คนปัจจุบันทำผิดกฎหมายมันก็ต้องว่าไปตามผิด มันไม่ใช่บอกว่าคุณจะมาอ้างนู่นอ้างนี่เขาครอบครองมาเขาเป็นเกษตรกรตั้งแต่แต่ปัจจุบันเป็นหรือเปล่าวะ
แต่ตายุ้ย
ปัจจุบันเป็นสส
ก็ยังสงสัยนะปารีณาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นสสมา4
นะฮะ
สมัยสมัยหนึ่งก็4 ปี
ไม่ถึง4 เอาให้ปีละ2อ่ะ
4 อ่ะ ให้เป็น4 ปีก็ได้ สมัยหนึ่งเนี่ย4 ปีสมัยหนึ่งเนี่ย4 ปี
อืม
นะฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็เกือบ10 ปีใน 3 สมัย
อืม
เขาเนี่ยก็ครอบครองมาแล้วเนี่ยแล้วปปช.บอกว่าเขาเนี่ยครอบครองมาประมาณ20 ปีตั้งแต่สมัยพ่อเขาแสดงว่าพ่อเขาเล่นการเมืองก็มากกว่า20
อืม
ปีหรืออยู่ในระหว่างนี้พี่ชันลองคิดดูนะว่าเขาครอบครองในขณะที่เขาเป็นนักการเมืองตั้งแต่รุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกแสดงว่าเขาเนี่ยทำมาหากินอยู่บนพื้นที่
อืม อืม
สมควรที่จะให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยซ้ำไปตัวจริง
คือจริงๆอะผมจะบอกให้ถ้าคนเราเอากันเป็นแบบประเภทแบบมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะ
ถูกป่ะ ค่ะ
เนื้อที่พวกนี้ต้องคืนเขาฮะ
ต้องให้
ในเมื่อก้าวแรกที่คุณมาเป็นนักการเมือง ก้าวแรกที่คุณมาเป็นสสมาเป็นหรือจะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสสหรือจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่ ที่พวกนี้รู้ว่าผิดกฎหมายต้องคืนนะ แสดงความเขาเรียกว่าแสดงจุดยืนแสดงจุดยืนแล้วก็แสดงความ
สปิริตหน่อย
ซื่อสัตย์เลยว่าเราขอคืนเนื่องจากดิฉันเป็นนักการเมือง จบฮะ
ไม่ได้เป็นประชาชนที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ
นี่ฮะ
จากภาครัฐ
วันนี้ผมก็จะดูนะฮะว่าท่านปปช.จะจ่อเรียกหรือว่าจะเรียกหรือจะไม่เรียกแค่จ่อยังไม่เรียก
คือจอ คือ ใช่
แต่ถ้าเรียกก็คือเรียก
ถูกต้อง
นะครับว่ากันก็แล้วกัน
แต่นี่ใช้คำว่าจ่อเรียกนั่นหมายความว่าก็รอไปเถอะท่านผู้ชมว่าเขาจ่อแล้วล่ะแต่จะเรียกเมื่อไหร่ ไม่รู้
นะก็ว่ากันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
แต่ท่านก็รู้นะว่าคดีของปารีณาอยู่ในความสนใจของสาธารณชนหรือประชาชนแต่ทำไมไม่รีบล่ะคะ
คือจะอยู่ในความสนใจไม่สนใจเพราะวันนี้ประชาชนเขาสนใจจนบอกว่าเขามีการบอกกันแล้วว่าเอาเป็นว่าวันนี้เขาไม่ได้รอการพิจารณารอว่าใครจะลงโทษใครนะเขารอว่าเอาไหม ว่าหลุดกับไม่หลุด
อ๋อเขาตั้งคำถามใหม่แล้ว
เขาพูดกันอย่างนี้แล้วครับ ชาวบ้านเขาพูดกันทั้งเมือง นะครับเอาไหมว่าหลุดรอดหรือไม่รอด
รอดไม่รอด
เขาไม่ได้ไปคิดว่าปารีณาโดนสอบปารีณาโดนเรียก คดีอาญางี้เขาไม่เอารอดไหมเอาแค่เบื้องต้นเนี่ยเพราะดูลักษณะแล้ว ถ้าเป็นนายเป๋อนายป่องหรือถ้าเป็นนายขุนแผนแสนสถาน รับรองฮะ ต่อให้โคตรละขุนแผนเนี่ยครับ ล่องหนหายตัวยังไงก็ต้องโดนนะบุกอย่างนี้ นะฮะ ยังไงบุกลุกป่ากันอย่างนี้แล้วแถมติดด้วยนะครับ
โอ้เจ้านั้น
ประตูติดรั้วอย่างดีห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตแล้วแถมมีป้ายหมาดุ
ใช่ ถูกต้อง ใช่เลย
ไม่ติดด้วยนะครับมีจระเข้กินคนจระเข้ดุ นั่นจระเข้โดนตอนหลังนะของที่คุณพ่อเขา
อันนั้นพ่อเขา
มีทั้งกระดูกหมากระดูกแมวกระดูกอะไรเต็มไปหมดก็ว่ากันไปนะฮะผมถึงบอกครับว่า ความยุติธรรมมันอยู่กันที่ไหน นะครับคนอื่นโดนเอาโดนเอานะครับแต่ทางนี้เงียบกันทำผิดก็ไม่โดนไอ้นู่นก็ไม่โดนไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ก็ล่องหนตอนนี้นั่งอยู่ใต้ดินนะครับห้ามออกมาจากบ้านอยู่ได้อยู่ไป
อย่าไปถามว่า
อย่าออกโผล่มาให้เห็นนะ
ยุคนี้ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่
อยู่ได้อยู่ไปนะฮะใครมองไม่เห็นก็มองไป
บอก
อย่าให้เขาประชาชนเขาจับได้ขนังคาเขานะ
ค่ะ
โดน157กันละนาวเลยนะบอกให้นะฮะอยู่ได้อยู่ไป
ยุคนี้ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่เขาบอกว่าความยุติธรรมมันอยู่กับกลุ่มพวกไหน
ฮะ แล้วก็บอกเลยครับว่าถ้ายุติธรรมไม่มีสามัคคีมันจะเกิดยาก
ใช่
เอาละครับนี่คือปรินาไกรคุปต์นะจะดูว่าปปช.เขาจะเรียกกันเมื่อไหร่